เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม CHAMP cvz TV กันอีกแล้วท่านผู้ชมนะ อ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิว Add-on ห้า Add-on เอาชีวิตรอดท่านผู้ชมนะอ่าก็คือมาแจกนั่นแหละ โอเคไปดูกันสิว่ามี Add-on อะไรน่าสนใจกันบ้างท่านผู้ชมนะ โอเค ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเนาะอ่าอย่าพูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะ ไปดูกันเลยนะ โอเคครับ มาเริ่มจาก Add-on ที่หนึ่งเลยนะครับ มีชื่อว่า Wildcraft Add-on นะผู้ชมนะอ่า Add-on พวกนี้ก็จะเพิ่มสัตว์เข้ามานะผู้ชมนะอ่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในชีวิตจริงเนาะโอ้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเม่นนะเนาะโอเค จะบอกไปก็ Add-on นี้มันเกิดตามธรรมชาติเลยนะผู้ชมนะเออจะทำให้เราเอาชีวิตรอดแบบ มีอะไรนะชีวิตชีวามากขึ้นและน่าสนใจมากขึ้นนะผู้ชมนะไม่ใช่มีแค่ตัวเม่นนะมีอย่างอื่นบ้างนี่นี่มีนกด้วยนะอ่านกฮูก เดี๋ยวผมก็จะเสกมาให้ดูเลยนะครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างเนาะโอเคมา มันอยู่ที่ไข่อะเนาะโอเค นี่นะครับโคตรเยอะเลยครับ แล้วก็ add-on พวกนี้มันมีเสียง แบบเสียงพวกสัตว์อะไรประมาณนี้แบบสมจริงมากผู้ชมนะโอ้เยอะมากๆเลยนะผมก็จะมาคร่าวๆนะว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะมาสีกันดีกว่านะ โอ้อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะ ควายอะไรนะเขาเรียกว่าไม่รู้ควายโคโยตี้มั้งเออ อ่าอันนี้แพะภูเขามั้ง อ่าอันนี้อะไรอะ อะไรอะ เออกระปอมเหรออ๋อจระเข้อ๋อจระเข้นกกระปอมไอ้เหี้ย โอ้โหอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โลมาเหรอเออไม่ใช่อันนี้ปลาวาฬเหรอโอ้โหตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่มากนี่นี่มันมีเกิดตามตามธรรมชาติมันนี้อะไรเนี่ยฮิปโปโอ้โหฮิปโปก็มาผู้ชมนะ เออนี่ตัวอะไรอ่ะ อันนี้เต่าเหรอ เต่าตะนุเหรอหรือเต่ากระโด้งโอเคอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะไม่รู้กันนะปลาวาฬถ้ามันอยู่ในบนบกน้ำมันก็จะตายนะก็มันเป็นสัตว์ ในน้ำนี่เออ โอเค นี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อไปละไปก็ได้ เอออ๋อหมีโคล่าเหรอ หมีโคล่าเหรอ อ๋อ หมีโคล่าเหรอ โอเคน่าจะหมีโคล่าผู้ชมนะเออน่าจะหมีโคล่าเออโคอาล่าโอเคนี่อะไรอ่ะ หมีโคล่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนกฮูก อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ อ๋อม้าลายโอเค นี่อะไรอันนี้งูเหรออนาคอนด้าเหรออนาคอนด้าเอออนาคอนด้าครับอืมมันเป็นงูเนาะ โอเคท่านผู้ชมนะมาเสียมาอีกดีกว่าเนาะเพราะมันมีหลายตัวมากๆกันนะโอเคมา นี่อะไรอ่ะอ๋ออันนี้แรดนะแรดแรดนะแรดแรดนี่อะไรอ่ะโอ้โหแรดแรดแรดอันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้จักนะ อันนี้กอริลลาโอ้โหกอริลลาโอเค อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้จักผู้ชมนะอันนี้ไฮยีน่าก่อ อันนี้เสือชีต้าอ๋ออันนี้อะไรอ่ะอ๋อหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ปลา อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันผู้ชมนะ ผมไม่รู้จักเนาะ เออ ไอตัวอะไรอ่ะ โอ้โห อันนี้ อันนี้ฮิปโปนะ ฮิปโป ฮิปโป อันนี้อะไรอ่ะ เอามาตีกันเองนะ มาตีกันเองนะ เอา มาตีกันเองได้ด้วยผู้ชมนะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย raccoon เหรอ โอเค ซึ่ง add-on นี้ก็พวกสัตว์ ถ้าเราฆ่ามันได้มันก็จะ drop เนื้อนะผู้ชมนะ ไหนวะ อ่า เนื้อนี่ครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ผู้ชมนะสำหรับ add-on นี้เนาะ โอเค add-on นะ เออ Wildcraft add-on ผู้ชมนะ อ่า มันเป็น add-on สัตว์ที่เพิ่มสิ่งมีชีวิตเข้ามานะ ก็คือสัตว์นั่นแหละ โอเค ไปดู add-on ที่สองดีกว่านะผู้ชมนะ โอเค ไปเลย โอเคครับมาอยู่สำหรับ add-on ตัวที่สองผู้ชมนะมีชื่อว่า Iron Package Expansion เอ่อ Iron Weapon Package Expansion เวอร์ชัน ศูนย์จุดสอง เป็น add-on ที่ผมรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ผู้ชมนะ เขาได้ทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสอง นะ ก่อนหน้านี้เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง นะ โอเคมาดูซิว่ามันเพิ่มของอะไรมาบ้างนะ มามาดูกันดีกว่าเนาะ โอเค นี่ครับ เขาก็จะเพิ่มอุปกรณ์มาทั้งหมด เออสี่อย่างผู้ชมนะ มีประมาณนี้เลยผู้ชมนะ อันนี้เป็น เอ่อ iron อะไรวะ อันแรกก็จะเป็น iron อิคารากะผู้ชมนะ เป็นชื่อญี่ปุ่นมากๆผู้ชมนะ นี่คือวิธีการ craft ผู้ชมนะ ส่วนวิธีการ craft นะ อันนี้เป็น Iron Moon Blade นะ อ่า Iron Iron Moon Blade เป็นมีดสองด้ามนะ เขาเรียกว่าไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ถือว่าเท่ดีนี่คือวิธีการ craft ผู้ชมนะ ประมาณนี้นะ แค่เอามีด dragon มาว่าแบบนี้ก็ได้นะผู้ชมนะ เอามา stick วางไว้ตรงกลางด้วย โอเค อันนี้เป็น hammer นะ ก็คือค้อนนั่นแหละ อ่า ค้อนนั่นแหละเนาะ โอเค วิธีการ craft ก็ประมาณนี้เลยนะผู้ชมนะ อ่า โอเค อันนี้เป็น iron อะไรนะ เออ ลืมเสกมาเนาะ เฮ้ย ไอ Iron Battle Axe นี่มันอยู่ในหมวดหมู่ขวานนะ โอเค มันก็เอาไปตัดไม้ได้นะผู้ชมนะ Iron Battle Axe ก็ประมาณนี้เลยผู้ชมนะ อ่า ครับประมาณนี้เลยนะ อันสุดท้ายเป็น Iron Knight Spear ผู้ชมนะ อ่า Knight Spear นะ มันเป็นหอกอะเนาะ โอเค หอกประมาณนี้เลยนะ ตีไก่ผู้ชมนะ เนี่ย เนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อย่างเงี้ย เออ นี่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ ลองซิ ลองซิ มันก็ไว้ตีธรรมดาผู้ชมนะ แต่ damage จะรุนแรงมาก ดูซิ ดู damage ของมันซิ อ่า อันนี้ Iron อิคารากะ damage หกนะ Iron Hammer damage ห้า Iron Moon Blade damage หก Iron Iron Knight Iron Knight Spear นะ damage อยู่ที่เจ็ด อันนี้ Iron Battle Axe นะอยู่ damage อยู่ที่หก ก็ damage อยู่ประมาณมาตรฐานที่อาวุธพวกนี้ก็ damage รุนแรงประมาณนี้นะผู้ชมนะ โอเคท่านผู้ชมครับ ดู add-on อันที่สามกันเลยนะครับ โอเคไปเลย โอเคครับมาต่อ add-on ตัวที่สามกันเลยนะครับ มีชื่อว่า Spartan Shield อ่าโอเค Add-on Spartan Shield Add-on นี้จะเพิ่มโล่เข้ามาผู้ชมนะอ่า จะเพิ่มโล่เข้ามาทั้งหมดเออประมาณกี่แบบว่าเออประมาณประมาณเจ็ดอย่างนะผู้ชมนะเออ add-on นี้จะเพิ่มโล่ประมาณเจ็ดอย่างนะ โอเคโล่พวกนี้ก็สามารถ craft ได้ผู้ชมนะอ่าเอามาก่อนเนาะโอเค มาเหมือนในคอมเลยนะผู้ชมเหมือนใน พี ซี เนาะอ่าสำหรับ add-on พวกนี้เนาะ โอเค อันนี้เป็นค่าขีดบอกความคงทนนะผู้ชมนะเออเนี่ย ค่าขีดบอกความคงทนนะแต่ผมลองใช้ไปแล้วล่ะอันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสามแต่จริงๆมันหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ ก็มันไม่มีอะไรมากครับแค่แค่บล็อกเนาะเออแต่ ไอตัวรถสุดท้ายนี่โคตรโหดผู้ชมนะผมจะลองดูนะ Enderman นะเป็นใครติด โอเค จะลองดู ลองสู้กับพวก monster ดีว่าจะสู้กับตัวอะไรดีผู้ชมนะโอเคท่านผู้ชมครับมาต่อเลยเนาะโอเค ผมทำการปรับโหมดเอาชีวิตรอดนะผู้ชมนะมาเราลองมาใช้ประสิทธิภาพโล่พวกนี้กันดีกว่าเนาะโอเคมา ปึ๊บเอา นะครับ แต่โล่พวกนี้แม่งเด้งไกลมากผู้ชมนะดูดูดูเด้งไกลมากเนี่ยเด้งโคตรไกลอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเด้งไกลมากเลยครับ คือขีดที่ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบเนี่ยมันเป็นขีดความคงทนนะผู้ชมนะ โอเค แล้วโล่พวกนี้มี damage ด้วยนะผู้ชมนะน่าจะมี damage แหละดูสิดูตามบอกดิเนี่ยดาพลังโจมตีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย อ่า โอเคจะมืดเลยฮะ โอเคครับมาดูส่วนในการ craft กันดีกว่านะผู้ชมนะโอเคกดปึ๊บเข้าไปเลยนะ มา อันนี้คือส่วนในการ craft ทั้งหมดนะผู้ชมนะอ่าแร่เอ่อโล่ netherite เนี่ย ผมขอเรียกว่าโล่ netherite ด้วยกันนะก็ประมาณนี้เลยผู้ชมนะเอา redstone วางอย่างนี้แล้วก็แร่ netherite วางอย่างนี้นะ อันนี้เป็นเอ่อ เป็นโล่ obsidian ผู้ชมนะเออมาแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นโล่เดโล่เพชรนะผู้ชมนะเออแบบนี้เลยนะ อันนี้โล่เหล็กแบบนี้เลยอันนี้โล่ทองนะ อันนี้ส่วนนี้เป็นโล่เริ่มต้นนะเป็นโล่ไม้แหละ แล้วก็เอาโล่ไม้มาครับ กับหินน้ำรอบเป็นโล่หินผู้ชมนะเออเนี่ย มันก็จะเพิ่มความคงทนมากยิ่งขึ้นนะโอเค อ่ะ ประมาณนี้นะผู้ชมนะ มาดู add-on ตัวที่สี่กันดีกว่าผู้ชมนะโอเคไปกันเลย โอเคครับมาต่อกับ add-on ตัวที่สี่กันเลยนะครับมีชื่อว่า add-on ตัวนี้มีชื่อว่า Survivor Craft More Biome ผู้ชมนะอ่า add-on พวกนี้เป็น add-on ที่จะเพิ่ม biome ใหม่ๆเข้ามานะดูสิดูสิ ผมเกิดมาก็เจอแบบนี้เลยผู้ชมนะเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาอะไรสักอย่างแหละนี่ครับ มันก็จะเพิ่ม biome ใหม่สิ่งมีชีวิตใหม่ๆเข้ามานะหรือสถานที่ใหม่ๆนะ อันนี้เป็น dungeon โอ้โหอะไรเนี่ย มันพังไม่เป็นท่าเลย <laughs> โอเค โอเค อันนี้เป็นของเนาะอ่า มันก็จะมีแบบนี้ทั้ง world นะ อ๋อ คือดีคือดีอ่าพวกนี้เป็น dungeon นะผู้ชมนะอ่า แล้วก็จะมี biome แบบเนี้ยทั่ว world ผู้ชมนะเออผมจะลองบินดูเนาะโอเค ถือว่า add-on นี้ใหญ่มากผู้ชมนะ ใหญ่โคตรๆนะครับ คือตอนคือผมสำรวจไม่หมดหรอกผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปหาเอาเองนะมันมีอะไรบ้างเนาะโอเคอันนี้เป็นหินอะไรเนี่ย อันนี้เป็น biome น้ำแข็งเหรอเนี่ยโอ้โห หินน่าโคตรน่าสนใจผู้ชมนะโอเค เราบินดูไปเรื่อยผู้ชมนะ อ่าอีกที่หนึ่งเนาะ เรามาดูที่ดีๆสิอ่าที่มันอยู่บนดินเนี่ยอ่าหรือเป็นภาษาอะไรอย่างเนี่ย โอ้โหดูสิ อืม อันนี้เป็น monster สักอย่างนี่แหละ โอเค ถ้าเราลงมาเราก็จะได้ของเนาะ เหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดนะผู้ชมนะเออเจอแต่ biome หิมะนะเออถ้าใครโชคดีหน่อยก็จะเจอ biome แบบ เท่ๆนะผู้ชมนะเออ biome แบบสวยๆงามๆอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยท่านผู้ชมผมเจออะไรไม่รู้ฮะมันน่าจะเป็นบ้านน้ำแข็งหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยมันเป็นด้านบ้านน้ำแข็งอะเออ มีอย่างนี้ด้วยฮะ โอ้ในกล่องก็จะมีของดีมากๆนะผู้ชมนะเออ คือใครเล่นเอาชีวิตรอดนี่สบายบือสะดือโบมากนะของมันเยอะมากๆเลยนะสำหรับ add-on ตัวนี้เนาะ แล้วก็ผมจะขึ้นรูปให้ดูผู้ชมนะนี่คือ biome ที่มันหายากมากๆนะเป็น biome สีเขียวเนาะ โอเคนั่นแหละครับที่ผมขึ้นรูปให้ดูเนาะโอเคเรามาดูของที่มันเพิ่มเข้ามาใน add-on นี้กันดีกว่านะมีอะไรบ้างเนาะ โอเค ส่วนอุปกรณ์ก็มีเนี่ยเออเนี่ยที่ถ้าเราเจอ biome เขียวเนี่ย เราก็จะได้แร่พวกนี้มาไม่รู้ว่าแร่พวกนี้หาจากไหนนะเออมันเป็นแร่อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะเออดูลองใส่เกราะดูสินี่นะครับท่านผู้ชมอ่าส่วนอุปกรณ์ที่มันเพิ่มเข้ามาเนาะถือว่าเจ้าเกราะมันเท่มากๆชมนะเออเนาะ โอเคท่านผู้ชมนะมาดูส่วนไข่กันดีกว่าเนาะ นี่ครับอันนี้เป็นค้างคาวอะไรเนี่ย ค้างคาวอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะโอเค อันต่อไปเป็น skeleton สีเขียว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกว่าอะไรนะ โอเคอันนี้เป็นแกะอันนี้เป็นหมูเหรอ เฮ้ยหมูร่างเขียวอะ ฆ่ามันก็จะได้เนื้อใช่ไหม โอเค เราลองดู damage ดาบที่มันแรงโคตรอะ damage สิบโอ้โหสิบ power เหรอ ลองฆ่า skeleton ที่มันจะ drop อะไรนะ drop อ๋อ drop กระดูกอ้าวเดี๋ยวมันเป็นโมเดลเหรอวะ อืม ไม่ใช่เป็นโมเดลมัน drop ดาบเหล็กนะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย ผมบินเจอเออนี่ไง biome อะไรเนี่ยโอ้โหผมบินเจอ biome อีก biome นะฮะ อะไรอะ biome อะไรไม่รู้ผู้ชมนะ biome นี่แปลกเนาะมีอะไรร่วงลงมาไม่รู้ไม่เป็น biome มันไม่รู้ฮะ คือไปดูในหน้าโหลด add-on ผู้ชมนะมันมีบอกทุกอย่างแหละผม <laughs> ผมมาอธิบายไม่หมดแหละคือมันเยอะเกินไปนะผู้ชมนะเออ โอ้โห สวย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 โอเค เหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับ biome เออ biome อะไรนะ add-on พวกเนี้ยเออนี่ท่านผู้ชมมาเจออีก biome หนึ่งแฮะโอ้โหสีแดงแป๊ดเลย biome อะไรเนี่ย ดินมันเป็นดินนะ biome มันว่ามันมีอะไรบินว่อนไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห มีต้นไม้ด้วยโอ้โห biome นี้น่ากลัวนะชม เออไม่เห็นน่ากลัวก็ ถือว่ามันแฟนตาซีมากๆเลยครับอืมเนาะไปดู add-on ตัวที่ห้ากันดีกว่าท่านผู้ชมครับเป็น add-on ตัวสุดท้ายแล้วเนาะโอเคไปกันเลย เอาละครับมาอยู่กับ add-on ตัวสุดท้ายครับ add-on ที่ห้านะครับมีชื่อว่า Spy Conquest ท่านผู้ชมนะ สำหรับ add-on นี้ก็จะเพิ่มหลักๆเลยมันจะเพิ่มมังกรเข้ามาท่านผู้ชมนะเออนะ รูปมังกรอยู่ไหนเนาะ world ทั้ง world ก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะนี่ครับ นะผมลองหามังกรซิว่ามันอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะ เอาถ้าพูดง่ายคือจะมีรังมังกรนะครับอ่า มันก็จะมีรังมังกรมีพวกป้อมปราการอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่ามันหาจากไหนไม่รู้ป้อมปราการที่ผมไม่รู้มันมีหรือเปล่านะ โอเคเรามาเสกกันดีกว่าท่านผู้ชมนะอ่า ถ้าไม่เจอก็เสกกันเดียวเออนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ไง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  ตกใจหมดนะครับนี่คือรังมังกรเนาะ รังมังกรก็จะมีทองนะครับอ่าอันนี้เป็นทองเนาะเอออันนี้เป็นบอสนะครับ อืม มังกรอันนี้เป็นทองครับ เออ ไอ้เหี้ยเสียงดังมาก <laughs> โอ้โหแม่งเสียงจะดังไปไหนเนี่ย อืมหนวกหูมากไม่ใช่เราไม่น่ารำคาญจำนะ นะครับมันก็จะมีมังกรนะครับมันก็จะมีรังมังกรประมาณนี้เลยครับเนี่ย แร่ใหม่ที่พูดถึงอยู่ไหนนะ เออแร่ใหม่เออนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่เนี่ยเนี่ยแร่เนี่ยมันเป็นแร่ไม่รู้ผู้ชมนะ เออ น่าจะเป็นแร่ประมาณนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อันเนี้ยเออ ไม่รู้เป็นแร่อะไรนะ เออลองไปขุดดูผู้ชมนะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เออลองไปเล่นเอาชีวิตรอดดูนะ ไม่ใช่มีแร่แค่ชนิดเดียวมันมีเพิ่มมาสามชนิดนะครับอ่า ผมว่าถือว่าแร่พวกนี้หายากมากแทบไม่เจอเลยฮะ ดูดูดู คือแทบไม่เจอเลยแหละ อยู่ดีผมก็เจอเอ๊ะอะไรเนี่ย เฮ้ย มีเครื่องปั้นดินเผาเลยฮะ อ๋อ เราก็จะได้ เออ อะไรเนี่ย โคนักเก็ต เออ มาทำไมอะโคนักเก็ต มีแร่ มีอันนี้เป็นถ้ำอะไรไม่รู้ ถ้ำสปอร์เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี เฮ้ยท่านผู้ชมมีรังแมงมุมด้วยฮะ ดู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 เนี่ยเนี่ย มีรังแมงมุมด้วย มีแมงมุมแม่ไม้ด้วย โอ้แมงมุมตัวใหญ่เนี่ย เนี่ย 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 เออ เนี่ย จบนะ เออ โอ้โห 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 ดีเลยครับ ดีเลยหืม ดีเลยครับ ดีเลย อะไรนักหนามังกรตัวเนี้ย ผมจะฆ่ามันดีกว่านะ โอเคผู้ชมมันตายนะ หมดปัญหาแล้ว โคตรหนวกหูเลย โอเค ดูเหมือนว่ามันจะไม่ drop เออ มัน drop มัน drop มัน drop อันนี้มานะ เออ ไม่รู้มันคืออะไร รู้เหมือนกัน อืม ในกล่องก็มีของดีมากเลยนะ โอเค มาดูสำหรับ monster ตัวใหม่ดีกว่าเนาะ นี่ครับ มันมีเนี่ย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  อันเนี้ย monster ใหม่ๆเข้ามานะ เสกกันดีกว่าเนาะ ปึ๊บ อันนี้เป็นเอลส์นะ เออ เอลหรือเปล่า เออ เอล อันนี้เป็นเอล เออ เอล โอ้โห โอ้โห มังกร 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 มังกรน้ำแข็ง อันนี้ orc เหรอ อันนี้ temple เหรอ เฮ้ย อะไรนะ เอล drop เหล้านะฮะ อันนี้แมงมุมอ่ะ แมงมุมยักษ์ อันนี้อะไรนะ อันนี้หมาป่านะ อันนี้วิญญาณอ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ อันนี้อัศวินเหรอเนี่ย อัศวินก็มาชมนะ อันนี้เป็นออกนะ ดูเป็นตัวอะไรไม่รู้ เออ ดูสิ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน อัศวินไฟเหรอ ตัวมันประหลาดเยอะมากๆแน่นอนเนี้ย เออ ผมบอกเลยว่าตัวประหลาดเยอะมาก เซ็ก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  มังกรไฟ แมงมุมตัวยักษ์นะอือหือ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้กระปริ้นเหรอนี่กระปริ้นโอ้โห อืมพอมาสู้กันโอ้โหดูครับโอ้โห มองมันมากดู ไปดีกว่าแม่งเสียงดังมากเลยผู้ชมนะ อืมถือว่า add-on นี้ถือว่าสุดยอดมากผู้ชมนะก็มีประมาณเท่านี้ครับ add-on ตัวที่ห้าที่มีชื่อว่า Spy Conquest นะครับ add-on นี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่าใครเล่นเป็นชีวิตเราก็ได้นะครับอ่าโอเคมีประมาณนี้เนาะเป็นไงบ้างครับสำหรับห้า add-on ที่ผมแจกไปในวันนี้นะหวังว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบกันเนาะ โอเคผมขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเนาะอ่าสำหรับ add-on หน้าห้า add-on เราคิดว่าข้างหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันต่อไปนะผู้ชมนะ โอเคผมขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชมนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากที่ดูคลิปผมนะครับ